เป็นสื่อกลางการประชาสัมพันธ์นะครับพร้อมด้วยนะครับสื่อกลางการประชาสัมพันธ์นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงองค์การบริหารส่วนตำบลนาหินลาดต้องขอขอบคุณสื่อมวลชน ครับต่อไปขอเรียนเชิญร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชา ภูมิพล มิ่ง มหาราช องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว เดชะองค์พระประมุข มหาราชินี ครับขออนุญาตท่านประธาน สื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนที่เดินทางมาเป็นสื่อกลางการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที
800 ล้านกล้า 80 พรรษา มหาราชินี เฉลิมษา 12 สิงหาคม 2555 ในวันนี้ โครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษา พศ 2555 ถึง 2559 ที่อยู่ติดป่าไม้ ได้มีส่วนร่วมในการดูแลนอเป็นวันพิธีเปิดตัวโครงการพร้อมกันทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานคร สำหรับในการเปิดตัวโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้าน
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการดำรงชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อม ปัจจุบันการปลูกป่ามีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อน ที่ทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น และก่อให้เกิดปัญหา
รับแล้วขออนุญาตอยู่บนเวทีก่อนนะครับ กับผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนวา และต่อไป นะครับชาวตำบลหนองแสงนั้นถือว่าเป็นงานใหญ่ของตำบลครับ ลำดับต่อไป ขอเชิญนายสอนศรีนวาตำบลหินตั้งนะครับรอบๆนี้นะครับแต่ละเส้นทางนี้นะครับขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงขอบคุณท่านคลังจังหวัดนครนายกและทีมงานนะครับท่าน ครับส่วนราชการ กับพี่น้องประชาชนนะครับขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทีวีขอขอบคุณทางด้าน เอ็นทีวีขอแนะนำนะครับก่อนปลูกกรุณานำถุงดำเอาออกก่อนนะครับ ท่านอย่านำถุงดำลงไปในหลุมนะเรา นครนายกและวันนี้เดินทางมาไกลที่สุดครับถือว่าเป็นการเดินทางที่ไกลมากนะครับ
ตัวตอนข้ามเขตมานี่เลยนะ อ๋อดีดีอย่าง